ปีโควิดเนี่ยบ้านเราเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ไม่โดดเด่น แต่ที่อเมริกาเนี่ยราคาขึ้นมา
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ investment property เนี่ยมันมันน่าสนใจกว่านั้น
ครับ
เรามาตอบสนองว่าทำอย่างไรถึงจะพอลูกค้าเข้าโปรแกรมแล้วจะได้ค่าเช่าทุกเดือน ไม่ดีเดือนไหนที่หายไปเลย
อืม ทู Invest นะครับก็พาเพื่อนๆนักลงทุนเนี่ยครับมาสอหาวิธีการลงทุนที่น่าสนใจใหม่ๆนะครับช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับกระแสเรื่องเงินเฟ้อนะครับก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยทั่วโลกปั่นป่วนนะฮะก็ทำให้นักลงทุนหลายคนเนี่ยถามนะครับว่าเอ๊ะเราจะลงทุนยังไงให้ชนะเงินเฟ้อวันนี้นะครับเรามีการลงทุนอีกรูปแบบหนึ่งที่ชื่อว่า investment program นะครับที่กำลังเป็นที่สนใจของนักลงทุนอสังหานะครับและตอนนี้เราอยู่กับ Hampton Residence Next to Emporium นะครับเราไปคุยกับผู้รู้กันครับว่าการลงทุนแบบ ไอ พี โปรแกรมเนี่ยน่าสนใจยังไงและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับผู้ชายที่เรียกได้ว่าคร่ำหวอดในวงการอสังหามามากกว่า ยี่สิบ ปีครับคุณศิริพงศ์ศรีสว่างวงศ์นะครับหรือว่าพี่เอของเราเนี่ยครับ
สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าถ้ารุ่น generation เก่าๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่ดิน
อืม
แต่ที่ดินเวลาปล่อยเช่ามันไม่ได้ง่าย ไม่เหมือนคอนโด คอนโดนี่มันมันดูแลง่ายปล่อยเช่าง่าย มันก็เลยเป็นที่นิยมมาประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับแต่ว่าพอเอิญว่ามันมันมาเข้ามาช่วงที่เขาเรียกนะ
อืม
บางคนเรียกบนดอยอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆไม่ไม่ดอยหรอกครับตอนนี้ถ้าดูดีๆเนี่ยถ้าใครติดตามเรื่องข่าวสารนะครับจะรู้ว่าปีโควิดเนี่ยบ้านเราเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ไม่โดดเด่น
อ่า ครับ
แต่ที่อเมริกาเนี่ยราคาขึ้นมา
อืม
หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่บ้านเรายังไม่ค่อยได้รับอานิสงส์ตัวนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นราคาของเราวันนี้ก็ถือว่าน่ารักละ โอกาสตกลงน่าจะไม่มีละ
ไอ พี โปรแกรมนี่มันเกิดมาได้ยังไงครับ ไอ พี โปรแกรมเออ
ไอ พีโปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วเราเอ่อเอามาเพื่อตอบสนองยุคใหม่นะครับเราก็ไปเจอ pain ตัวหนึ่ง pain ก็คือว่าเอ่อเมื่อภาวะมันไม่ดีเนี่ย
ครับ
ค่าเช่ามันหาย เวลาค่าเช่าหายไปหกเดือนเงี้ยเริ่มเริ่มเริ่มเหงื่อตกนิดนึง
เออ
<laughs> พอหายไปปีสองปีเริ่มแบบท้อแท้ละไม่ไม่อยากเล่นละ bye bye ละไม่ไปละอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็เอาตัวเนี้ยมามาหาวิธี solution ต่างๆ เพื่อจะทำให้รายได้ที่ลูกค้าจะได้รับจากค่าเช่าเนี่ยมันต่อเนื่องยาวนาน
อืม
เพื่อจะให้ไม่เกิดเขาเรียกนะหลุมสะดุดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นนวัตกรรมตัวนี้ขึ้นมาก็คือเป็น ไอ พี โปรแกรม ต้องยอมรับนะครับว่าโควิดเนี่ยบ้านเราซบเซาก็จริงแต่ราคาที่ดินไม่เคยตก
จริง
<laughs> ราคาที่ดินไม่เคยตกนะครับมีภาษีอะไรก็ไม่เคยตกแต่ว่าที่ผมอยากจะชวนว่า
จริง ครับ
investment property เนี่ยมันมันน่าสนใจกว่านั้น เรามาตอบสนองว่าทำอย่างไรถึงจะพอลูกค้าเข้าโปรแกรมแล้วจะได้ค่าเช่าทุกเดือน ไม่มีเดือนไหนที่หายไปเลย คีย์ของเขาก็คือการทำร่วมกันเป็นกลุ่ม คือไม่ได้ทำแบบโดดเดี่ยวอีกต่อไปเขาเรียกมาแพ็กมารวมพลังกันมั่นใจได้ว่าพอเฉลี่ยรายได้กันแล้วเนี่ยมันมีรายได้เข้าทุกเดือน อันนี้คือเสน่ห์มากกว่า จริงๆต้องบอกว่าคนที่เหมาะกับโปรแกรมเนี่ยต้องลึกๆเลยนะครับก็คือว่าจะต้องรู้เลยว่าเขาเนี่ยซื้อสินทรัพย์เนี่ย เพื่อ invest หรือว่าเพื่อลงทุนจริงๆเพื่อเอาค่าเช่าจริงๆมันก็กลายเป็น ชมรมหรือเป็นกลุ่มคนเป็นชุมชนที่ที่อยู่ในเรื่องของการมองเรื่อง cash flow มองเรื่อง passive income มากกว่าที่จะไปมองเรื่องของ price เบื่อบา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 อะไรอย่างเงี้ยครับมองแนวคิดแบบเดิมๆอันนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเหมาะกับใครอันดับแรกก็คือคนที่เปลี่ยนแนวคิดก่อน
อ่า
เสร็จแล้วก็ต้องว่าแล้วแต่ว่ากำลังของแต่ละท่านน่ะอยากจะลง segment ไหนนะครับมีให้เลือกครับมีให้เลือกเพราะว่าต้องบอกว่าแต่ละโครงการราคาไม่เท่ากันเพราะว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกครับ
มีให้เลือกใช่ไหมฮะ
location กำหนด price อยู่แล้ว จริงๆเรามีหลายทำเลแต่ว่าจริงๆที่อยากจะแนะนำในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจริงๆต้องการแนะนำโครงการ Next to Emporium
ก็คือที่ที่เรานั่งอยู่นี่นะ
ครับโครงการนี้ก็คือเข้าทางซอย ยี่สิบสี่ แล้วก็ซอย ยี่สิบสอง นะครับโครงการนี้เนี่ยผู้เช่าของเราจริงๆเนี่ยถือว่าดีมากตอนนี้ต่างชาติกลับมาแล้วครับกลับมาเริ่มมาเช่าแล้วนะครับ
คือเดินออกไปเอ็มโพเรียมแป๊บเดียวอ่ะ
ครับ
ไม่กี่ร้อยเมตรเองเดี๋ยวผมผมเดินเข้ามาได้
ใช่ครับจะเห็นว่าซอยนี้มีแต่ต่างชาติแล้วก็กลายเป็นเขาเรียกนะ international hub ที่ที่สำคัญที่สุดในกรุงเทพละ
ครับ
ถามว่าซอยไหนที่ Starbucks พูดภาษาอังกฤษได้คล่องเนี่ยก็ต้องซอยนี้แหละ <laughs> แล้วก็ที่นี่มีทุกอย่างของจากต่างประเทศของกินของใช้ของดีๆเนี่ย ซูเปอร์มาร์เก็ตกรูเม่อะไรเงี้ยมีครบที่สุดในในกรุงเทพแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยมันมันได้ค่าเช่าก็ดีก็คือดึงเงินเข้าประเทศด้วยพัฒนาประเทศด้วยเพราะว่าผู้เช่าย่านนี้ต้องบอกว่ามาจากออฟฟิศใหม่ๆ ยูโอ
อืม
บี สำนักงานใหญ่ซึ่งเป็นต่างชาติที่ต้องผลิตอะไรมากมายโปรแกรมที่นี่ก็อยู่ที่ปากซอยเราที่
พักซอยนี้เลย
ใช่ใช่ที่กำลังใกล้เปิดแล้วครับตึกออฟฟิศ headquarter ใหม่ล่าสุด เอ็ม Sphere จะเปิดแล้ว เอ็ม Sphere ก็กำลังสร้างอยู่นะครับก็คงถ้าเปิดวันไหนก็คงมีงานใหญ่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก็จะเปิดดำเนินการอีกแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยย่านนี้
ครับ
capital gain สูงสุดแล้วก็อย่างที่บอกผู้เช่าชาวต่างชาติเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแนะนำโครงการนี้เลยครับ
สำหรับหลายคนนะที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนรู้ ไอ พี โปรแกรมกับพี่เอเพิ่มเติมก็มาที่โครงการนี้ได้เลยใช่ไหมครับก็มีมีน้องๆคอยต้อนรับอยู่ที่นี่
ครับ ได้เลยครับ แน่นอนครับอธิบายรายละเอียดพาไปดูห้องสินค้าจริงๆเหมือนกันซื้อคอนโดทั่วไปเลยเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าห้ามมาอยู่แต่แล้วก็ตั้งใจว่าเป็น
อ่า อืม
passive income นะครับแล้วขบวนการของ Hampton Investment Property เนี่ยสร้าง passive income ได้ แน่นอนรอบแรก สิบ ปี รอบแรก สิบปีแบบไม่มีวันหยุดครับ
อืม วันนี้นะครับกับคำถามที่ฝากกันมาครับว่าลงทุนอะไรให้ชนะเงินเฟ้อนะครับพี่เอก็มา confirm แล้วว่าอสังหาก็ยังเป็นการลงทุนหนึ่งที่ปลอดภัยในระยะยาวเนาะถ้าคุณเลือกการลงทุนที่น่าสนใจจริงๆแล้วก็ทำเลที่ถูกต้องจริงๆโปรแกรมที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยฮะวันนี้ Way to Invest ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับก็คลิปหน้าเราจะมีการลงทุนดีๆแบบไหนมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังอีกนะครับก็ต้อง ติดตามรับฟังนะครับในคลิปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
นี่ครับ